เส้นทางการมาฮาราจุกุไทยแลนด์นะคะ ให้กด จี พี เอส นะคะมาที่ถนนสุวินทวงศ์แล้วก็ กลับรถนะคะ กลับรถมาแล้วก็จะเจอฮาราจุกุไทยแลนด์นะคะ อยู่ที่ซ้ายมือ นี่นะคะซ้ายมือเรานะคะ ก็จะเป็นฮาราจุกุไทยแลนด์นะคะ จะเห็นเป็น ภูเขาไฟฟูจินะคะ ที่เขาจำลองขึ้นมาเลย เลี้ยวซ้ายเข้าสู่วินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบนะคะ จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ก็คือเลี้ยวซ้ายได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูที่จอดรถกันนะคะ ว่าเขาจอดรถกันตรงไหน วันนี้นะคะบัวก็มาในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยค่ะทุกคนตรงกับวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆละ สักสี่โมงกว่า เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันธรรมดาคนจะเยอะหรือเปล่านะคะ แต่ดูเหมือนจะไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้เขาจะมีแบบร้านให้เช่าใส่ชุด ญี่ปุ่นหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจอด ลานจอดรถแรกนี้เลยดีกว่า ที่จอดรถนะคะ มีหลายจุดด้วยกันนะคะ แต่ที่วนเลี้ยวมาตรงนี้ก็เป็นจุดแรกนะคะ เอาใกล้ๆ จะได้เดินไม่ไกล ที่นี่นะคะจะติดกับเนี่ยชิลเอาท์ฟาร์มแอนด์คาเฟ่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ฮาราจูกุไทยแลนด์ค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะก็เป็นที่ที่จำลองเมืองญี่ปุ่นนะคะ มาไว้ที่ฮาราจูกุไทยแลนด์เลยนะคะ ซึ่งที่เนี่ยอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ ก็กด จี พี เอส นะคะมาที่ถนนสุวินทวงศ์เลยนะคะ ก็หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะของที่นี่เลย เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ เปิดปิดอยู่ที่ สิบโมงครึ่งนะคะ ถึงสามทุ่ม แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะปิดช้าหน่อย เปิด สิบโมงนะคะ แล้วก็ปิดเวลาประมาณสี่ทุ่มนะคะ ก็ถ้าใครมานะคะ ก็สามารถที่จะไปเช่าเสื้อผ้านะคะ แต่งชุดเป็นกิโมโนหรือว่าชุดญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะคะ น่ารักน่ารักฮาราจูกุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มาถ่ายรูปได้นะคะก็เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะ เดินชมรอบๆเลยนะคะ วันนี้ตรงกับวันธรรมดาด้วย ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ โอเคค่ะ ตามมาด้วยกันเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน ฮาราจุกุไทยแลนด์นะคะ ในวันธรรมดานะคะ ก็ไม่ค่อยมีคน ไม่สิ ไม่มีคนเลย <laughs> ก็ ตรงนี้นะคะ เป็นลานกว้างๆเลยนะ อันนี้ผมจะถ่ายย้อนแสงไปหน่อย ก็มีร้านให้เช่าชุดถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็ยังเปิดบริการอยู่นะ ด้านซ้ายด้านหน้า มีขายชุดญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรด้วย เดี๋ยวเราลองไปเดินกันทีละฝั่งนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอะไรเงี้ย คนน่าจะเยอะมากๆ ตรงนั้นนะคะก็จะมีสะพาน แดงข้ามด้วยนะคะ แล้วก็ด้านขวานี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ เนื่องด้วยมันยังเป็นวันธรรมดานะ มันก็แบบมีปิดบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้เปิดทุกร้าน อันนี้เลี้ยวมาอีกซอยหนึ่งนะคะ มีร้านจิ้มจุ่มนะคะ ตะลุมบอล ร้านนี้เป็นร้านทงคัต ทงคัตสึคัตซังราเมงนะคะ เป็นพวกราเมงญี่ปุ่น วันนี้เปิดบริการนะคะ วันธรรมดา อุ๊ย มุมนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นมุมถ่ายรูป ด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านทันจิโร่ คิทเช่น โอ้ย มุมนี้น่ารัก ใครมาก็แต่งชุดญี่ปุ่นมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ ด้านหลังนะคะก็มีเป็นทะเลสาบ มี เรือให้บริการไว้ถีบเล่นด้วยนะคะ ถ้ามากับครอบครัวก็ พาน้องๆหนูๆมานั่งได้น่ารักดี แต่อันนี้น่าจะมีบริการทุกวันนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนจำลองวัดนะคะ แล้วก็มีจุดจำหน่ายเครื่องรางที่นำเข้าด้วยนะคะ เป็นศาลเจ้า เหมือนที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จำลองมาไว้ที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะขึ้นชินคังเซ็นนะคะ เพื่อไป Harajuku station และเราก็มาถึงแล้วนะคะ ปกติแล้วรถไฟชินคังเซ็นนะคะ ก็เป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็ได้คิดค้นรถไฟความเร็วสูงนะคะ เปิดบริการให้ครั้งแรกนะคะ ในวันที่หนึ่งตุลานะคะ หนึ่งเก้าหกสี่ เพื่อให้ทันกีฬาโอลิมปิกนะคะ ที่เมืองโตเกียวนั่นเองค่ะ อันนี้คือประวัติคร่าวๆนะคะทุกคน และนี่คือทางเข้านะคะ ไปที่ Harajuku station ตึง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  พอก้าวเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะเจอต้นซากุระเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเดือนนี้เวลานี้นะคะ ของที่ Harajuku จริงๆก็น่าจะเริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ประมาณสักสิบองศาได้เนาะเดือนตุลา ลิงที่เห็นนะคะที่หน้าแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะอยู่ตามแนวภูเขาซึ่งมีแบบ น้ำพุร้อนด้วย พวกลิงนะคะก็จะลงไปแช่น้ำพุร้อนกันนะคะ แล้วก็เนี่ยหน้าเนอร์ก็แดงขนาดนี้เลยคือได้รับวิตามิน <laughs> แล้วก็บำบัดนะคะ อุ้ยสะดุดก็ตรงที่บอกไปเมื่อกี้นะคะสวนลิงหิมะนะคะ ที่เดียวเลยนะคะ ในจังหวัดนากาโนะนะคะ ซึ่งจังหวัดนี้นะคะเป็นจังหวัดที่มีหิมะตกสะสมมากที่สุดเลยทุกคน แล้วก็ยังมีออนเซ็นเนาะเก่าแก่มากมาย นั่นแหละอย่างที่บอกไปออนเซ็นก็น้ำพุร้อนเหมือนบ้านเรา แถว แถวแถวราชบุรีหรือกาญจนบุรีนะคะ เราก็มีเหมือนกันนะคะ <laughs> ขอเสริมอีกนิดนะคะออนเซ็นที่ว่านี้นะคะที่ วัดนากาโนะนะคะ ไม่ใช่ให้มนุษย์ลงไปแช่นะคะ มีไว้สำหรับให้ลิงแช่เท่านั้นเลยนะคะ ซึ่งลิง ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นลิงแก้มแดงนั่นเองค่ะ เขาเรียกว่า Snow Monkeys เดี๋ยวว่าจะพาทุกคนนะคะ เดินมาดู สถานีชิบูย่าค่ะ ตึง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  เจ้าหมาตัวนี้นะคะ ชื่อเจ้าหมาฮาจิโกะนะคะ ซึ่งเป็นไม่สิมันเป็นหมาพันธุ์ชิบะ แต่ว่าชื่อฮาจิโกะ แล้วก็ที่ ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่สถานีชิบูย่า ทำไมถึงไปตั้งอยู่ที่ตรงนั้น ก็เขาก็มีเรื่องเล่าอีกอะทุกคนว่าเจ้าหมาตัวนี้คือเป็นหมาที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักเจ้าของมากๆเลยอะเขาก็ไปส่งเจ้าของนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีชิบูย่าเป็นประจำเลยทุกคนทุกๆวัน แล้วอยู่มาวันหนึ่งอะ เจ้าของอะคือเขาเสียชีวิตในระหว่างกลับบ้าน ก็เลยเหมือนกับระหว่างทางอะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าหมาตัวเนี้ยเขาก็ไม่รู้มาก่อนนะเขาก็เลยไปนั่งรอเจ้านายอะไรเงี้ย ก็รอจนตัวเองก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ ตรงนี้เขาก็เลย ถูก ปั้นเป็นรูปปั้นแห่งความซื่อสัตย์ของน้องหมาตัวนี้นะคะ เอาไว้ที่สถานีชิบูย่า แล้วก็สถานีชิบูย่านี่นะคะ ก็จะเชื่อมกับฮาราจูกุด้วย ก็คือสามารถมาได้ทั้ง ชินจุกุ ฮาราจุกุ แล้วก็ ชิบูย่า มันเชื่อมกันทั้งสามเส้นเลยนะคะ สามารถทะลุได้ถ้าเกิดใครเดินไหวนะ ถ้าใครเดินไม่ไหวก็ขึ้นรถไฟฟ้าได้ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่เขาจำลองขึ้นมา มาวันอย่างนี้ก็ไม่มีคนอย่างที่เห็น คือถ่ายรูปออกมาก็น่าจะดีมากๆเลย <laughs> โอเค ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เป็นห้องว่างๆ ก็ อนาคตข้างหน้าอาจจะมีให้เช่าหรืออะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานดีกว่า เพราะเห็นมีร้านญี่ปุ่น แล้วก็ร้านอาหารเปิดอยู่บ้าง ตามมาเลยนะคะ เรากำลังเดินผ่านทางเข้าไปนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า อันนี้จะข้ามไปเป็น station อะไร แต่พอผ่านเข้ามาปั๊บ เขาก็ อ๋อ ก็มาทะลุที่เดิม ที่ที่ตอนแรกเรามาถึงนะคะ มีเสื้อผ้าขาย ด้วยนะคะ วิมุมนี้สวยจัง สวยอ่ะ ตุ้ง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  มิวมิว มิวมิว มิวมิว
มากัน
มิวมิวจ๋า
ได้
มิวมิวจ๋า
วันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้า
มิวมิวจ๋า มิวมิว มิวมิว อีดอีด
เออ
อีดอีดมิวมิว
เออก็ก็ก็ต้องออกแต่เช้าหน่อยนะ
ตุ๊ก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 
เออ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วเนาะก็วันนี้พาทุกคนนะคะ มาเดินเล่นกันที่ฮาราจูกุไทยแลนด์เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าบรรยากาศในวันธรรมดาเนาะก็จะแบบคนน้อยมากๆเลย แต่ว่า น้อยๆแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับใครก็คือเหมาะกับคนที่จะมาถ่ายภาพเนอะภาพนิ่งภาพอะไรก็ตาม ที่เราได้ใส่ชุดกิโมโนนะคะ ก็คือจะไม่ติดผู้คนเลยมันถือว่า work มากๆนะคะ ก็เนี่ยร้านเช่าชุดก็จะอยู่ทางขวามือนะคะ ชื่อร้าน ยูกะตะนะคะ หลังจากที่เราเช่าชุดแล้วเราก็มาถ่ายรูปภายในนี้ได้เลย ทุกร้านและทุกจุดทุกมุมนะคะ ค่าเข้าไม่เสียนะคะ ก็คือเข้าฟรี แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะคะโบฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของ Bowbowstory ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อันนี้น้องเหมียว กระดิ่งใหญ่มาก